คราวนี้ ถ้าเป็น international ใช่ไหม มันมีหัวข้อเดียวที่เป็นหัวข้อหลัก แต่เราต้องไล่ดูครับว่า หัวข้อ standard shipping อ่ะอยู่ไหน เลยแล้วพี่ เนี่ยผมบอกให้พี่ค่อยๆเลื่อนเมาส์ เลยแล้ว มันจะอยู่กลางๆเลย เนี่ย ขึ้นไปหน่อยนึง นิดเดียว นี่เห็นไหมนะเลยแล้ว เนี่ย standard shipping
International
เสร็จแล้วเราก็กด save ครับ พอเรากด save เสร็จ
มันอยู่ตรงกลางทั้งสองอย่างเนาะ
ใช่ คือพี่ไม่ต้อง add เพิ่ม คือเรามีขนส่งเดียว คราวนี้ก่อนที่เราจะไป save หรือเราไปขายอ่ะ เราต้องไปใส่ตรง free shipping ก่อน
Free shipping
ก็คือเนี่ย
ข้างล่าง
buyer pay คือถ้าเกิดเป็น domestic ที่มันมีปุ่มให้เราคลิกใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอันเนี้ยมันจะไม่มีให้เราเนี่ยเขียนเอง 0.00 ในกรณีที่เราต้องการส่งทั่วโลก เสร็จแล้วพี่ก็เนี่ยเราใส่ข้อมูลครบทุกอย่างแล้วนะ เราก็ไปกด save ครับ โปรโมทอย่าพึ่ง กด save ไว้
เอายังไม่ได้อันนั้นเลย
อะไรฮะ
ที่ว่าสีฟ้าน่ะ
สีฟ้าอะไร เลื่อนเปิดเหรอ
สีฟ้าว่าอะไร
อินเทอร์เน็ต
Free shipping
เขาเปิดไปแล้วไงเมื่อกี้ <laughs> เปิดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใส่ไม่ครบอ่ะ มันก็ไม่ให้เราผ่านหรอกพี่ แต่ทำไมภาพนี้ไม่ได้มีภาพอ่ะลองพี่เลื่อนมาลงมาหน่อย เลื่อนลงมาอีกครับ รายการนี้ทำไมไม่ได้ใส่ภาพเนี่ยพี่ต้องเข้าไปดูครับ คราวนี้การกดแก้ไขกดตรง Resume Draft กด Resume Draft พี่ไม่ได้ใส่ภาพ
982ไม่ได้
งานเข้าแล้วคราวนี้ 1582 <laughs> เห็นไหม เราอ่ะมีการผิดพลาดอยู่แล้วพี่ ฉะนั้นทุกครั้งที่เราใส่เราต้องเขาเรียกว่าอะไรนะครับ มีสติ มีสมาธิอะไม่ต้องถึงมีสติอะมีสมาธิอะในการทำนะเราจะเป็นได้ง่ายมากเลย